สามวิธีเก็บน้ำโซดาที่เหลือใช้ เวลาเราทำเครื่องดื่มให้ลูกค้า เช่นอิตาเลียนโซดา น้ำบ๊วยมะนาวโซดา หรืออีกหลายๆเมนู น้ำโซดาเราใช้ไม่หมดขวดค่ะ จะทิ้งก็เสียดาย วันนี้ครูอ้อมมานำเสนอวิธีการเก็บน้ำโซดาให้ซาบซ่าค่ะ มีวิธีไหนยังไงไปดูด้วยกัน แต่ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจครูอ้อค่ะ ไปดูด้วยกันค่ะ นี่ค่ะน้ำโซดาที่เปิดใช้แล้ว ยังเหลืออยู่ วิธีคลาสสิกเลยค่ะ ใช้หนังยางปิดลงไปบนปากถุง อ่า แล้วก็หนังยางรัดเลย ค่ะ รัดให้แน่นๆ เข้าตู้เย็น วิธีนี้ใช้ได้สำหรับน้ำโซดาเก็บไว้ไม่นานค่ะ ตีว่าประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยซ่าแล้วค่ะ สำหรับวิธีที่สองง่ายมากเลยค่ะ ก็คืออันนี้เยลลี่ค่ะ ใส่ลงไปในนี้แค่นั้น อ่ะ รัดลงไปแน่นๆหน่อย แล้วก็เข้าตู้เย็นได้แล้วค่ะ แต่ว่าวิธีนี้ก็ยังไม่ค่อยนานเท่าไหร่ ไปลองดูค่ะ ว่านานแค่ไหนแล้วมาบอกครูอ้อด้วย แต่ครูอ้อว่ามันไม่ค่อยนาน สำหรับวิธีที่สามก็คืออันนี้ค่ะ ฝาจุกอุดขวดโซดา เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยค่ะ ก็แค่ใส่ลงไป ตึง พับ แช่ตู้เย็นได้แล้วค่ะ ก็จะมีความซาบซ่าอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้แนะนำ แต่ว่าถ้าหากว่าเวลาที่เปิดเนี่ยบางครั้ง อันนี้ไม่เป็น บางครั้งนะคะ มันจะมีเสียงดังบึ้ม ทำให้เราตกใจ หลายคนก็เลิกใช้ไปเลยค่ะตัวเนี้ย เพราะว่ามัน <laughs> มันบึ้มจริงๆ แต่ครูอ้อเองตอนแรกครูอ้อก็ไม่เอาเหมือนกันค่ะ ใช้ไป เสียงมันทำให้ใจมันระทึกมันบึ้ม แต่พอสุดท้ายแล้ว เอ้ย เสียดายน้ำโซดา เพราะว่าบางครั้งเปิดใช้ไปนิดเดียว ครูอ้อก็เลย โอเค เอามาลองใช้ใหม่ เออ ปรากฏว่า เออ มันก็ดีแฮะ พอเราแบบเข้าใจมันนะคะ เวลาเปิดเราก็ค่อยๆเปิด มันก็จะไม่มีเสียงบึ้มเข้ามา เข้ามาค่ะ ก็ลองดูค่ะ ลองดู ชอบวิธีไหน หนึ่ง สอง สาม หนังยาง วิธีคลาสสิก เยลลี่ วิธีที่สอง และอันนี้ใช้แล้วเป็นยังไงมาเล่าให้ครูอ้อฟังด้วยค่ะ ครูอ้ออยากรู้ว่าพวกเราอะใช้วิธีไหนในการเก็บโซดากันค่ะ แต่สำหรับครูอ้อเอง วิธีเนี้ยถ้าหลายวันครูอ้อก็ไม่กล้านำเสิร์ฟลูกค้า แม้ว่ามันจะยังซ่าอยู่ ครูอ้อก็แบบเก็บไว้ทานเอง ทำเครื่องดื่มของเราแบบชิลๆอร่อยๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ครูอ้อไปก่อน เดี๋ยววันหน้าครูอ้อมาใหม่ค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่ อยากให้ครูอ้อทำเรื่องไหนยังไงบอกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเพจครูอ้อ สวัสดีค่ะ